สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
พักกันเรียบร้อยแล้วครับผมกลับมาช่วงเซ็กซี่เกม
ครับ ใช่แล้วนะฮะน้องฝ้ายตีห้าก็อยู่กับเราที่นี่
อ่า ครับผมตีห้านะฮะวันนี้เรามีมาให้เลือกห้าเกมด้วยกันเดี๋ยวจะให้น้องฝ้ายเลือกนะครับผมเลือกเลยฮะ
โอ้โห น้องฝ้ายนี่ชอบเลขห้าจริงๆ อ่า
อันนี้โอเค
ไม่พูดด้วย
เกมนี้นะครับมีชื่อเกมว่าคีบสวาท
อ่า
อ่ากติกาง่ายๆง่ายๆครับเกมนี้นะฮะเราจะใช้มือเนี่ยนะครับถือช้อนตักลูกปิงปองจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับใครได้มากที่สุดชนะส่วนคนแพ้มีบทลงโทษครับผม
โอเค อ่ะคือหมายความว่าเราต้องเดินไปตักฝั่งนู้น
ถูก
แล้วเดินกลับมาใส่ฝั่งนี้
ใช่ ครับผม ผู้แข่งขันพร้อมไป ลูกที่หนึ่งมาแล้วครับผมผมทีมทางนู้นครับผมทีมทางนู้นครับผม ผมทีมทางนู้นครับ เอาไปทางนี้ครับอ่าเก่งมากครับผม เร็วครับเร็วครับผมเวลามีจำนวนจำกัดนะครับ นี่ครับ เร็วครับเร็วครับเร็วครับ เร็วครับ เร็วครับผมพี่ยิมครับ นี่ครับอันนี้ครับ เลื่อมครับเลื่อมไปเลื่อมไปถึง เลื่อมไปถึงครับผม พี่ยิมอย่าแกล้งน้องครับผมเพราะทางนี้แกล้งน้องเรียบร้อยแล้วครับ ลูกสุดท้าย เห็นใจเห็นใจ อะไรสั่งมาตั้งเยอะแค่สองลูกเองอ่ะ
ยี่น้องรู้
ทำหกไปไหนหมดตอนนี้คนแพ้บทลงโทษเป็นยังไงครับพี่เอ็ม
บทลงโทษของเรานะครับก็จะเป็นการนี่เลยครับพี่กวางครับ
ครับ
กินปูอัดกับวาซาบิครับ
เพราะน้องเขาหน้าดูญี่ปุ่นมาก
ใช่เอาเลยครับพี่กวาง
อี
นะฮะ เราจะมาทำกันนะฮะ ชอบกินปูอัดไหมคะ
ชอบค่ะ
เคยกินอาหารญี่ปุ่นไหมคะ
เคย
โอ้โหนี่พี่อ่ะชอบทำ อาหารญี่ปุ่นมากเพราะว่าพี่เป็นเชฟ
หรอครับ
ครับผม
โอ๊ยเอาข้างในเกี่ยว
เดี๋ยวพี่ เราไม่ได้จะทำการฆาตกรรมกันใช่ไหม
นี่ไง
ซูชิ
ซูชิปูอัด
พอดีข้าวหมดอยากจะลดความอ้วนลดครับ
ข้าว ข้าวข้าวหมด
นะ
โอ๊ยฆ่าหนูเถอะขนาดนี้
ข้าวหมดเออเนี่ยข้าว
เออ
ข้าว
รับรองตีห้าไม่มีตื่นขึ้นมาแน่วันนี้
ครับผมนี่เห็นไหมนี่เป็นซูชิปูอัดนะครับนี่ฮะเป็นข้าวนะครับแล้วก็ปกติเวลาเขากินปูอัดเขากินไงฮะจิ้มวาซาบิก่อน
ครับผม อ่า ครับ
โชยุนิดนึง
อ่า
นะครับผมไอ้นี่คือผมไม่ได้คิดนะฮะ
ไม่ได้กินเลย
โปรดิวเซอร์รายการคิดนะฮะ
พวกเราไม่เคยหวังร้ายกับน้องๆอยู่แล้ว
อ้าปากนะครับ อ้าปากนะครับ นี่ครับผมไหนบอกชอบไงฮะตีห้าครับ เวลามันสั่นรู้สึกไงครับ
มันเป็นมันเป็นวาซาบิปลอมไม่ต้องกลัว
เอ้
เอ๊ะมันเป็นของปลอม
ยโอ้โหดูสีสัน
ปลอมของปลอม
ห้ามใช้มือครับมันยืนขึ้นครับมันยืนขึ้นห้ามใช้มือครับ
ไม่กินละ
อ่าได้ได้ลิ้นต้องตวัดด้วยนะฮะลิ้นต้องตวัดครับลิ้นต้องตวัดครับต้องเอาลิ้นออกมาตวัดครับ
ต้องใช้ความสามารถนิดนึง
เอ้ยเอามาตวัดครับ ไม่ได้ครับต้องทั้งคำครับอ้าปากครับ หันหน้าด้านนี้ครับโอ้โหเป็นไงฮะ
อืม
รสชาติ ต้องกินปวดโอ้โหนี่ซาดิสว่ะโอ้โหไม่รู้สึกอะไรเลย
ยังไม่มา
ยังไม่มา ยังไม่มาโอ้โห อะไรนะ
ไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะให้ไม่ใครกินก่อนหันหลังกันหลังเดี๋ยวอ้วก
เอ อเอาใคร โอ้โหเป็นคนที่กินวาซาบิเก่งมากเลยนะครับ
เออโหดมากอ่ะก้อนเมื่อกี้นี่ถึงตายเลยนะ
โอ้โห
อันนี้เป็นการกินแบบดับดับร้อนอยู่
ดับร้อนอยู่ข้างในท้องคืนนี้รับรองครับผม
ไม่มีตื่นมาแน่ตีห้า
โอ้โหไม่มีตื่นแน่นอนตีห้าอ่ะฝากอะไรถึงรายการของเราหน่อยฮะเชิญเลยครับ
ครับ
ฝากติดตามสาวๆเอเด้งด้วยนะคะ
นะครับติดตามน้องด้วย
ว่าไป Facebook
Facebook ตามนี้เลยทีมงานเอลเด้งนะฮะอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะไซเดอร์เบย์นะครับ
ฮะ ครับผม
Be Your Own Sun สร้างวันใหม่ให้เป็นของเรานะครับแล้ววันนี้พวกเราสามคนลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการ Singha เจ้าสำราญวันนี้ลาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ Singha เจ้าสำราญ สวัสดีครับผม
อ่ะกินต่อกินต่อเอออ่ะพี่ป้อนพี่ป้อน
เอาให้หมดเอาให้หมด
โอ้โหนี่เป็นเป็นสาวเป็นสาวต้องไอ้นี่เอง